ขอบคุณมากครับ
ช่วงนี้ก็ พบกับพิธีกรครับ
ครับสวัสดีครับ แขกท่านผู้มีเกียรติครับที่มาร่วมกันไว้อาลัยนะครับมาช่วย กันร่วมนะครับจัดงานศพเพื่อสดุดีวีรชนผู้อุทิศตัวเพื่อสังคมนะครับเพื่อความรู้ความก้าวหน้าทางประชาธิปไตย พี่น้องครับผมเบญจมินทร์นะครับแล้วก็ได้พบปะพี่น้องในพื้นที่นี้นะครับก็มานานแล้ว ผมซึ่งก็มาร่วมไว้อาลัยนะครับแล้วก็ช่วยนะครับพยายามจะช่วยเหลือ ทางการธุระงานศพให้กับคุณไทยสุริยะนะครับเพื่อนร่วมอุดมการณ์ของเราที่จากไป พี่น้องครับผมเอาสบู่เปลือกมังคุดนะครับที่พี่น้องเคยช่วยเหลือสนับสนุนในการเดินทางเนี่ยนะครับเอามาจำนวน10แพ็คนะครับเอามา จำหน่ายนะครับเพื่อนำรายได้ทั้งหมด นะครับจากการจำหน่ายสบู่เปลือกมังคุด10แพ็คเนี่ยนะครับได้ช่วยเหลืองานศพนะครับและสบู่เปลือกมังคุดผมก็เอาไปวางไว้ฝากนะครับคุณเร็กตีเลนะครับที่เอาเสื้อของ สมาชิกเว็บไซต์ไทยวอยเนี่ยนะครับ มาจำหน่ายโดยไม่หักนะครับไม่หักต้นทุนเพื่อนำไปใช้จ่ายในค่าดำเนินการงานศพแล้วก็นำเป็น สิ่งที่จะไปช่วยเหลือครอบครัวของคุณไทยสุริยะครับ ครับพี่น้องครับ ก็ทางนักดนตรีนะครับศิลปินของเราเพิ่งเดินทางมาไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับเดินทางมาจากงานที่จัดวันเกิดให้กับน้องกมลเกตที่ราชประสงค์เมื่อคืนนะครับนั่งรถตู้มาถึง เมื่อเช้าเมื่อตอนเที่ยงวันนี้นะฮะก็ยังไม่ได้พักผ่อนนะครับตอนนี้ก็ ศิลปินของเรา ก็ขอพักรับประทานอาหารนะครับ พี่น้องครับเหตุการณ์บ้านการเมือง ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับพวกเราที่มาร่วมกันณที่นี้ก็ต่างทราบดีนะครับว่าต้นตอของสาเหตุปัญหา นะครับว่าอยู่ตรงสุดยอดของโครงสร้างการปกครองนะครับแล้วก็ คนที่ จะมาอาสาสมัคร นะครับทำงานให้ความรู้ความคิดกับพี่น้องประชาชน นะครับให้ วิทยาศาสตร์นะครับให้ข้อเท็จจริง ให้ข้อมูลข่าวสารให้พี่น้องนะครับที่ถูกครอบงำนะครับด้วยวิธีการโฆษณาชวนเชื่อ นะครับในสังคมให้เรานั้นไม่ลืมหูลืมตาให้เราเกลียดชังกันเองนะครับให้เราเข่นฆ่ากันเอง คนที่จะเข้ามาทำงานนะครับเผยแพร่ ความรู้ข้อมูลข่าวสาร ในสายประชาธิปไตยเนี่ยนะครับจึง หายากนะครับแล้วก็เป็นการที่เสี่ยง นะครับเพื่อนพี่น้องร่วมอุดมการณ์เราในที่นี้หลายคน นะครับ ก็ เคยเห็นหน้าค่าตานะครับกันมากกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็น ท่านอาจารย์สุรชัยแซ่ด่าน นะครับ ท่านหลวงตาชูพงษ์ถี่ถ้วน นะครับพี่ชีพชูชัยคุณสุชาตินาคบางไทรก็เคยขึ้นมาทางพื้นที่แห่งนี้คุณสมยศพฤกษาเกษมสุข นะครับใครต่อใครกับอีกหลายๆคนนะครับที่เคย เคลื่อนไหวนะครับอุทิศตัวอุทิศตน ทั้งที่เปิดเผยอยู่บนเวที นะครับและแสดงตนในที่สาธารณะว่าต้องการประชาธิปไตย นะครับต้องการสิทธิเสรีภาพอำนาจ การบริหารการปกครอง นะครับให้มาเป็นอำนาจที่กลับมาคืนสู่ ประชาชน หลายคนนะครับก็ถูกภัยคุกคาม ของกฎหมายมาตราประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นะครับหลายคนก็พลัดพรากจากครอบครัว หลายคนก็สูญสิ้น ความมั่นคงทางเศรษฐกิจนะครับหลายคนก็ ยังถูกจองจำอยู่ซึ่งยังไม่รู้ชะตากรรมว่าเขา นะครับ จะ ควบคุม ระยะเวลาอีกนานยาวนานเท่าไหร่ พี่น้องหลายคนก็ต้องทิ้งบ้านทิ้งเรือนนะครับ หลบหนีภัยคุกคามจากมาตรา 112 ไปอยู่ต่างประเทศ นี่คนที่ เผชิญหน้านะครับแล้วก็เปิดเผยนอกจากพี่น้องเราที่ ทำงาน ด้านหน้านะครับก็ยังมีพี่น้อง อีกหลายท่านณที่นี้นะครับรวมทั้ง คุณไทยสุริยะของเรานะครับที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง นะครับที่เผยแพร่ความรู้ความคิดจากวิทยากรต่างๆนะครับรวมทั้งรวบรวมข้อมูลต่างๆนะครับที่จะไปส่ง นะครับถึงสายตา นะครับพี่น้องประชาชน ทั่วประเทศ ทั่วโลกนะครับจนทำให้พี่น้องประชาชนไทยนะครับสามารถ ตื่นตัวแล้วก็ รับรู้นะครับถึงสังคมโลกที่มันเจริญก้าวหน้า หลายๆประเทศนะครับที่พัฒนาไปสู่ประชาธิปไตย อย่างแท้จริง พี่น้องครับ คนที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง คนที่อุทิศตัวเสี่ยง นะครับเสี่ยงต่อ ภัยคุกคามต่อชีวิต เสรีภาพ นะครับแล้วก็ถูกกดดันในทุกๆทางการทำงานที่ยากลำบาก นะครับ ในขณะที่ พี่น้องหลายคนนะครับที่เรา เห็นข้อมูล บน การสื่อสารไม่ว่าจะเป็น หน้าจอโทรทัศน์ นะครับหน้าโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับในระบบการสื่อสารอินเทอร์เน็ต หรือแม้แต่ผ่านสื่อมัลติมีเดียต่างๆ เบื้องหลังนะครับของการผลิตผลงาน มันเต็มไปด้วย ความ ยากลำบากอดทน เสี่ยง นะครับ โดยเฉพาะนะครับเว็บไซต์ของ พี่น้องเรา ที่ยืนหยัดเคียงข้างพี่น้องประชาชนมานะครับตลอดเว็บไซต์ thaivoice.org นะครับก็เผชิญการคุกคามมาทุกรูปแบบ รวมทั้ง พี่น้องที่อยู่ในท้องถิ่นนะครับที่อุทิศตัวเองอาสาสมัครมาทำการถ่ายทอดสัญญาณต่างๆถ่ายทอดข่าวสารต่างๆแม้แต่ในพื้นที่ชุมนุมที่ถูก ระดมยิงด้วยอาวุธสงครามวัตถุระเบิดนานาชนิดก็ทำกันมาแล้ว พี่น้องครับ ความยิ่งใหญ่ ของพี่น้องอาสาสมัครที่อุทิศตัวทำ ไม่เคยได้ปรากฏสู่สายตาสาธารณะของพี่น้องมวลชน เบื้องหลังของ ชื่อเสียง พี่น้องแกนนำวิทยากร นะครับที่ขึ้นบนเวที เบื้องหลังของ ความ สำเร็จนะครับเบื้องหลังของ ความโด่งดังของวิทยากรทั้งหลายปฏิเสธไม่ได้ครับว่า ผู้ที่อยู่เบื้องหลังนั้นนะครับ ได้ทำงานกันอย่างหนัก พี่น้องครับพี่น้องอาสาสมัครทำงานทางโซเชียลเน็ตเวิร์กหลายคนนะครับก็ถูกคุกคามสิทธิเสรีภาพ ไปหลายคนแล้วนะครับรวมทั้งพี่น้องประชาชนบริสุทธิ์หลายคน นะครับ ที่เป็นเพียงผู้ที่รับสื่อก็ยังถูกกล่าวหาว่าเป็นอาสาสมัครทำงานให้กับเว็บไซต์ในหน้าที่ webmaster นะครับที่ใช้ อำนาจ ภัยคุกคามจากมาตรา 112 เข้าไป จับกุมคุมขัง ทำร้าย ด้วยวิธีการต่างๆนานา หนึ่งในนั้นนะครับเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่ คำสรรเสริญที่มาจากประชาชน คำสดุดี แซ่ซ้องนะครับที่มาจากประชาชนของพี่น้องด้วยกันเอง เป็นคำที่มีความหมายครับที่จะเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอาสาสมัครที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง ทุกคนครับ รวมทั้ง จิตวิญญาณของคุณไทยสุริยะ นะครับที่อุทิศตัว นะครับทำงานผ่านพื้นที่ที่เสี่ยงภัย ผ่านการ ทำงานหนัก ในค่ำคืนที่ยาวนาน ผ่านการ เสียสละไม่ว่าจะเป็น หยาดเหงื่อแรงกายทรัพย์สินรวมทั้งชีวิต จิตวิญญาณ ของพี่น้องของเรานะครับของคุณไทยสุริยะผู้ที่ล่วงลับนะครับ ยังคงสถิตอยู่ในหัวใจของพวกเราทุกคน ดังนั้นครับ ก็เวลา วันนี้นะครับก็เป็นงานสวดอภิธรรมนะครับเพื่ออุทิศให้กับ คุณไทยสุริยะ พี่น้องร่วมอุดมการณ์ของเรานะครับแล้ววันพรุ่งนี้ก็จะเป็น วันที่ เราจะฌาปนกิจศพนะครับเป็นวันที่เราจะส่ง นะครับส่ง ดวงวิญญาณของคุณไทยสุริยะ นะครับให้สู่สุคติภพ พี่น้องครับพรุ่งนี้ เราก็จะมี เริ่มพิธีการนะครับกันในตอนเช้าที่จะทำบุญอุทิศส่วนกุศล นะครับทางพุทธศาสนา แล้วนะครับในช่วงบ่ายนะครับเราก็จะจัดพิธีการฌาปนกิจนะครับที่ เมรุ ของวัดป่าแพ่งแห่งนี้นะครับ เอาละครับก็ เรายังมีพี่น้องนะครับที่เป็นศิลปิน วงไฟเย็นนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่โยนกนะครับแล้วก็พี่ที่ผ่านประสบการณ์6 ตุลามาอีกหลายๆท่าน นะครับได้เสียสละนะครับ อดหลับอดนอนนะครับเดินทางมาจากกรุงเทพ นะครับโดยสารมาโดยที่ เสียสละกันมานะครับอาสาสมัครกันมาเพื่อ จะ เล่นบทเพลงนะครับที่กลั่นจากเลือดเนื้อจิตวิญญาณของพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกคนนะครับ คืนนี้นะครับหลังจากการสวดอภิธรรมนะครับศิลปินวงไฟเย็นของพวกเราเนี่ยนะครับก็จะอยู่ เป็นเพื่อนท่านนะครับอยู่เป็นเพื่อนพี่ไทยสุริยะของเรา นะครับไปถึงเวลาเที่ยงคืน นะครับและถ้ายัง นะครับเรายังอยู่กันมากๆนะครับก็อาจจะต่อเวลากันออกไป เพื่อที่จะ ปลุกเร้าจิตสำนึกหวงแหน อำนาจสูงสุด ซึ่งต้องเป็นของพี่น้องประชาชนทั้งหลาย และ หวังว่านะครับอำนาจอธิปไตย ที่พี่น้องประชาชน มีในบัญญัติของกฎหมายรัฐธรรมนูญ พี่น้องจะได้มีโอกาสใช้อำนาจอธิปไตยนั้นเสียที นะครับเอาละครับขอเสียงตบมืออีกครั้งครับต้อนรับศิลปินวงไฟเย็นครับผม